ส่องธุรกิจครอบครัวเจธนาธิปนักเตะดาวรุ่งที่เลี้ยงคนในบ้านมากกว่า สี่สิบ ปี เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตลุ้นกันใหญ่ เมื่อทางด้าน ชัญญา ทามาดะ ไฮโซสาวลูกครึ่งญี่ปุ่นได้โพสต์รูปภาพคู่นักเตะชื่อดัง เจชนาธิป จนทำเอาแฟนคลับแอบสงสัยในความสัมพันธ์ หลังทั้งคู่ออกมาโพสต์รูปภาพร่วมเฟรมกัน ต่อมา เจชนาธิปก็ได้รับข่าวดีครั้งใหญ่เมื่อเพจคาวาซากิฟรอนตาเล่ซึ่งเป็นเพจของสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่แห่งเมืองคาวาซากิจังหวัดคานางาวะประเทศญี่ปุ่นได้โพสต์ระบุว่า สโมสรได้มีการตัดสินใจว่าชนาธิปจะเข้าร่วมคาวาซากิฟรอนตาเล่ทางสโมสรรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งที่จะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบถึงการเข้าร่วมทีมของชนาธิป นักเตะซูเปอร์สตาร์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในญี่ปุ่น นอกจากนี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าแท้ที่จริงแล้วนั้น ครอบครัวของเจชนาธิปสงกระสิน ประกอบอาชีพอะไรโดยคุณแม่ของหนุ่มเจนั้นประกอบอาชีพขายขนมหวานซึ่งเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัวมากว่า สี่สิบ ปีโดยเปิดร้านชื่อว่าพรสวรรค์ชวนชิมขนมหวาน ส่วนคุณพ่อของหนุ่มเจนั้นเคยรับราชการทหารนั่นเอง